สวัสดีครับผมอ๊อฟเสียพนันวันต่อวันนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป EP ที่ 15 แล้วนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่กดติดตามให้ แล้วก็รับชมรับฟังในทุกๆคลิปนะครับ ทุกคนครับวันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ได้เห็นในมือถือไปพร้อมๆกันนะครับ น้องผู้ชายคนนี้ เลิกพนันได้ 3-4 เดือน ก็คือน่าจะมีเงินเก็บบางส่วนแล้ว แต่ปรากฏว่าวันหนึ่งได้หวนกลับไปเล่นพนันนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือได้กำไรด้วย ผมถามทุกคนหน่อยเงิน 10,000 บาท เยอะไหม บางคนก็บอกว่าเยอะมากครับก็คือแบงค์พัน10 ใบ ใช่ครับ น้องผู้ชายคนนี้ได้นำเงิน 10,000 บาทวงเล็บที่ได้จากการพนัน ไปซื้อของที่มันมีประโยชน์กับตัวเองโดยมีความคิดว่าตัวเองมีระบบจัดการที่ดี และแล้ววันหนึ่งก็เสียท่าให้กับมันจนได้นะครับเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้จะเป็นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันนะครับ พี่ครับผมอยากระบาย ความรู้สึกเกี่ยวกับพนันบอลและบาคาร่าครับ ซึ่งผมเคยทักหาพี่แล้วตอนปีที่แล้ว ผมหวนหลายรอบมากแต่รอบนี้ผมเลิกไปได้3 เดือนเกือบ4 เดือนนะครับก็คือประมาณ100 กว่าวันนะครับ ผมก็กลับมาเล่นใหม่ ทีแรกผมก็เล่นได้ประมาณหมื่นต้นๆผมเลยได้นำเงินไปซื้อ กางเกงยีนรีวาย501แท้ในราคา 3,190 บาท เสื้อยืด เดวี่โจนแท้นะครับในราคา 1,090 บาท เสื้อฮู้ดเดวี่โจนแท้ในราคา 1,990 บาท กางเกงยีนแม็กแท้ในราคา 1,295 บาท และก็ตัดแว่นตาอีก 5,000 บาท รวมซื้อก็ประมาณ 12,565 บาทนะครับคร่าวๆนะครับ เหมือนจะดีเลย ที่ผมหยุดเพราะตอนนั้นไม่มีหนี้ด้วยครับ สุดท้ายเล่นอีกจนหมด เป็น 10,000 บาทและเป็นหนี้ต่ออีก 7,000 บาท เห็นไหมครับอาการหวนเนี่ย ถ้าได้หวนเมื่อไหร่ มันจะต้องมีคำโกหกและหนี้สินเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอนะครับต่อเลยนะครับ ผมไม่น่าหวนเลยครับ ผมรู้สึกผิดหวัง กับตัวเองมาก ที่ต้องกลับมาเจอเรื่องเดิมอีกแล้ว คิดว่าตัวเองเล่นแบบมีสติ สุดท้ายจบแบบ เดิมๆนะครับ ผมขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมครับ ผมก็ไม่อยากตามแล้วถ้าตามอีก ก็คงเจ็บอีกแน่เลยครับแต่ของที่ผมซื้อมายังอยู่ครบตามรายการด้านบน หรือให้ผมปลอบใจตัวเองว่า เหมือนเงินยืมไปซื้อของพวกนี้มา ผมคิดไม่ออกจริงๆ แต่นี่ 7,000 ผมจะแบ่งจ่ายต้นเดือนหน้ากับเมษาครับ ความรู้สึกเดิมลอยมาแล้วครับผมไม่น่าเลยครับ นี่ก็คือหลักฐานการเข้าเล่นของน้องนะครับก็มี2รูปภาพตามที่น้องส่งมาให้ผมดูนะครับ และต่อไปนี้ ผมจะให้ทุกคนดูรายการโอนเงินของน้องนะครับ หรือประวัติการโอนนี่แหละโอนแบบ รัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เห็นไหมครับทุกคน คนที่หวนพนันเนี่ย จะไม่คิดถึงคุณค่าของเงินนะครับ มีกี่บาทเนี่ย จะโอนแบบรัวๆเลยครับ แล้วจะไม่ดูเวลาด้วยนะครับไม่พักผ่อนด้วย เวลาตีสองตีสามตีสี่น้องก็โอนไปเล่นนะครับ60 บาทก็ยังมีนะครับ100 กว่าบาทก็มีนะครับเพราะอยากตามทุนที่ตัวเองเสียไปกลับมาคืนจุดนี้ผมเข้าใจนะครับ ผมไม่โกหกทุกคนนะ ผมให้ทุกคนเห็นหลักฐานหมด แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ เห็นไหมครับทุกคน โดยรวมมันก็จะ ประมาณนี้นะครับให้กำลังใจกันไปนะครับผมเข้าใจนะครับ ว่าการหัวร้อนมันเป็นแบบนี้จริงๆ ตัวผมในตอนนั้นน่ะถ้ามีการโอนเงินแบบนี้ ผมคิดว่าการเข้าเล่นพนันของผมเนี่ย สลีปเนี่ย น่าจะมีเป็นร้อยนะครับ ก็อย่างว่านะครับมันอยู่ที่ใจด้วย ถ้าใจของตัวเองใหญ่ มันก็หมดไวนะครับแต่โดยรวมแล้วผมมีความเชื่อมั่นนะครับทุกคน ยอดเงินในบัญชีจะเยอะขนาดไหน ถ้าเราหัวร้อนใจร้อนหรือไม่ยอมแพ้ยังไงก็หมดครับ อย่าว่ากันนะครับมันเกิดขึ้นแล้วไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นอกจากยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับต่อเลยนะครับ ขอบคุณ ครับพี่อ๊อฟ ผมเสียใจมากๆที่เลิกมาตั้ง 3-4 เดือนแต่แพ้ความอยากได้คืน จนต้องกลับไปมีหนี้อีกเหมือนเดิม คิดว่าตัวเองมีระบบการจัดการที่ดีก็เหมือนที่ผมพูดในข้างต้นนะครับ แล้วผมก็ให้กำลังใจน้องนะครับว่าไม่เป็นอะไรครับหมดแล้วหมดไป เริ่มต้นใหม่เลิกวันต่อวันสู้ๆครับแล้วน้องก็ตอบว่าได้ครับผม ผมพลาดเอง ที่กลับไปหวน เมื่อวานจนผมไม่ไปเรียนเลยครับ ผมอยู่มหาลัย ทำใจไม่ได้เลยเมื่อวานผมผิดหวัง ที่กลับมาอีกแล้ว โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับทุกคน มันเป็นแบบนี้แหละ พวกเราจะมีสติ หรือคิดได้ตอนที่เราหมดนะครับ ไอตอนที่เราได้กำไรอ่ะ คลิปผมจะทำดีขนาดไหนหรือใครหลายๆคนเนี่ยแฉกลโกงของเว็บพนันอ่ะดีขนาดไหนก็แล้วแต่พวกเราไม่ฟังหรอก ผมมั่นใจอ่ะ1,000,000%เลย เพราะว่าความอยากได้ของคนแสงสีเสียงเนี่ยมันมากระทบใจกระทบตาจำเป็นต้องสู้ หลักฐานทุกอย่างมันก็มีอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว เครื่องหมายบวกไงเราได้กำไรนี่คือภาพจำของเรา ทีนี้เราหัวร้อนนะครับ เราก็เติมไปเล่นโดยไม่ฟังความคิดของใครไม่ฟังคลิปเพื่อเตือนสติ พอหมดแล้วก็งอแง ไลน์มาหาผม บอกว่าไม่ไหวแล้ว ผมหมดเยอะ เป็นหนี้เท่านั้นเป็นหนี้เท่านี้อย่างที่ผมเคยบอก พนันออนไลน์เนี่ยมันอยู่ของมันเฉยๆมันไม่ได้บังคับหรือจับมือให้เราไปเล่นนะครับแต่พวกเราเนี่ยแรกๆเลยนะเดินเฉียดก่อน วนล้อมอยู่อย่างนั้นแหละ เห็นเขาเล่นยังก่อน เพราะว่าตัวเองเคยโดน ทีนี้แหละครับพอมันนานไปมันสะสมดิ เริ่มเข้าใกล้ เริ่มเข้าใกล้สุดท้ายก็ได้โหลดมาเล่น แล้วก็เติมเข้าไปเล่น แน่นอนครับ มันก็ต้องให้เราได้กำไรอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็หลอกก็คือมิจฉาชีพดีๆนี่แหละ มันเคยได้จากเราเป็นแสนมันจะให้เราสัก10,000อ่ะ จะเป็นอะไร ง่ายๆ เพราะมันรู้ว่าสถิติที่เราเคยเล่นกับมันเนี่ย เราก็เอาจนสุดซอย วงเล็บเหลือไข่เป็ด จนหมดบัญชีนะครับ และแล้วมันก็จะต้องมีวันนั้นจนได้ เราก็จะต้องหมดนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้วินาทีนี้และในอนาคตเหมือนกันถ้าคุณยังไม่เลิกเล่น แล้วก็มีใครหลายๆคนถามผมมาว่าพี่อ๊อฟ ถ้ารัฐบาลเปิดคาสิโนแบบถูกต้องเนี่ย คนจะติดพนันเยอะไหมบางคนก็บอกว่าไม่น่าจะเยอะเพราะว่าเขาควบคุมการเล่น ให้ทุกคนไปเล่นที่บ่อน ไม่อยากให้แอบแอบเล่น คุณเชื่อผมได้เลย คุณฟังคำพูดผม ต่อไปเนี่ยจะมีคนคิดสั้นเยอะ อาชญากรรมก็จะเยอะขึ้น คนที่ว่างงาน ไม่รู้จะเอาเวลาไปทำอะไรก็เข้าไปเล่น นักการเมืองต่างๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุด คนที่เขาเล่นได้กำไร เขาก็จะมารีวิวให้พวกเราได้เห็น อันนี้มันผิดกฎหมายนะ มันยังขนาดนี้เลย และพวกเราก็ดูเป็นหมื่นเป็นแสน คือดูช่องที่เขารีวิวแหละ แต่คลิปอย่างผมเนี่ยคนดู100กว่า 400-500 หรือพันกว่าเนี่ยถือว่าเยอะแล้ว ลองดูน้ำหนักดิ ชั่งดูได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ของคนเล่นหรือคนเลิกอันไหนมันจะมากหรือน้อยกว่ากัน อายุ 17-18 เนี่ยกำลังอยากรู้อยากลอง อายุ 30 กว่าเนี่ยอยากสู้กับมัน อายุ 40 กว่าน่ะเห็นโทษแต่โดยรวมแล้วตัวเองก็เคยหมดมาแล้วมันก็เป็นแบบนี้จริงๆมันต้องโดนก่อนเจ็บก่อนถึงจะรู้ แต่วันนี้ เราเจ็บมาแล้ว เรารู้โทษของมันแล้ว เราจำเป็นต้องเลิกไหม ก่อนที่จะมีคาสิโนเกิดขึ้น ถ้าคุณเลิกได้ คุณจะเป็นผู้โชคดีในหลายล้านคนมาก ที่เลิกพนันได้ ยาเสพติดที่ว่าแน่ๆ ปัญหาอย่างอื่นที่ว่าแน่ๆไม่หนักเท่าการพนันนะครับ การพนันนี่เลิกยากมากแต่มันมีเทคนิคถ้าคิดจะเลิกมันง่ายนิดเดียว เหมือนปอกลูกอมเข้าปาก คุณแค่ไม่มีเงินในบัญชี ให้เงินเหลือเลขศูนย์ อาการวนลูปต่างๆมันอยากฝากยังเติมก็ปล่อยมันไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปวันนี้เราไม่หมดเพื่อนเราเล่นได้แล้วไง คุณกล้าเดิมพันกับเขาไหม ว่าในอนาคตไอ้คนนี้มันต้องหมด แล้วก็จะมาซึมหนัก ยิ่งกว่าเราอีก คุณเอาชอล์ก หรือเอา marker ขีดหัวไว้เลยหมดแน่นอน ในชั่วโมงนี้วินาทีนี้ผมก็เตือนเสมอ คุณจะเล่นได้กำไรเป็นแสนอาจจะถอนไม่ได้ ไอ้100 200เนี่ยเขาอาจจะให้เราอยู่แต่ถามหน่อย คุณได้กำไรทุกวัน วันละ200-300คุณปั้นขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณเสียเป็นหมื่นเป็นแสนน่ะ มันคุ้มเหรอ นี่คือหลักการกินของเขาเขาทำให้เราติด แล้วเราก็หยามใจเข้าไปเล่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฟังคลิปเตือนสตินะครับ มีคนหมดทุกวัน ส่งเรื่องมาทุกวันสดสดร้อนๆก็มีหรืออดีตเคยติดแล้วเลิกได้ก็มีนะครับแต่ผมเองทำไม่ทันเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าผมเอง ก็จะต้องเอาเวลาไปดูแลธุรกิจหรือไปทำอย่างอื่นนะครับบางครั้งปล่อยคลิปช้าก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับจริงๆผมก็อยากปล่อยทุกวันนั่นแหละ เพราะมันไม่มีเวลานะครับ ขอให้ทุกคน FC เข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจเลิกพนันวันต่อวันยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับไอ้น้องผู้ชายคนนี้นะครับ สู้ต่อไป อนาคตของเรา ยังอยู่ไกลนะครับ ถ้าเราเลิกได้ตั้งแต่วันนี้ รู้โทษของมันตั้งแต่วันนี้ ในอนาคตชีวิตของเราดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ผมฟันธงได้เลยถ้าเราเลิกพนันได้นะครับ โอเค ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ